สวัสดีครับ มาติดตามบทวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลกันในค่ำคืนวันนี้นะครับผม วันนี้เป็นวันจันทร์นะครับที่ 3 พฤศจิกายนนะครับ วันนี้ฟุตบอลอาจจะมีไม่ได้เยอะนะครับ แต่ก็มีพวกลีกชั้นนำที่ น่าติดตามอยู่ไม่น้อยเลยนะครับผม ก็จะเน้นที่ 5 ลีกดังแล้วกันนะครับ ไปดูคู่แรกก่อนนะครับ เป็นเกาโชเซอานะครับ ระหว่างซาโซโรกับเจนัวนะครับผม ถึงแม้ว่า 2 ทีมนี้ครับ ถ้าวัดการปอนด์ต่อปอนด์เรื่องของ มาตรฐานถือว่าไม่ได้ต่างกันนะด้วยเรื่องของชื่อชั้นด้วยนะครับ แต่ว่าผลงานอะไรต่างๆ ตอนนี้มันสวนทางกันชัดเจนเลยนะครับ ซาซูโร่อยู่อันดับที่ 9 นะครับ มีอยู่ 13 คะแนนจาก 9 เกมนะครับผม ฟอร์มช่วงหลังถือว่าดูดีเลยนะครับ ทางฝั่งของเจ้าบ้านเนี่ย เพราะว่า5 เกมหลังสุดเนี่ย มีแพ้เกมเดียวคือการแพ้โรม่าซึ่งก็ไม่ได้แปลกใจอะไร เพราะว่าเป็นการเจอกับทีมใหญ่ แล้วก็จริงๆวันนั้นสู้ได้ดีนะ แต่สุดท้ายเนี่ยแพ้ไป 0-1 นะครับ แต่ว่าอีก 4 เกมเนี่ยต้องบอกว่าเจอกับทีมในเวทเดียวกันนะครับ อูดิเนเซ่ เวโรนา เลเช่ แล้วก็กายารีซึ่งเก็บ ชัยชนะได้ถึง 3 เกมอ่ะ ผมมองว่าตอนนี้กำลังมั่นใจเลยนะสำหรับซาโซโลแล้วก็วันนี้เล่นในบ้านด้วย ส่วนเจนัวเนี่ย ปีนี้ตกต่ำมากเลยนะครับ เพราะว่าปัจจุบันอยู่อันดับบ๊วยนะครับ เตะไป 9 เกมมีอยู่ 3 แต้ม ก็เท่ากับว่าเสมอ 3 แพ้ไป 6 ยังไม่ชนะใครนะครับ ปัญหาหลักเลยคือเรื่องของเกมรุกนะครับยิงประตูได้น้อยมากๆนะครับ คือตอนเนี้ยเจนัวยิงไป ถ้าดูจากช่วง 5 เกมหลังสุดอะ ยิงไปแค่ 2 ลูก เสียไปถึง 9 ประตูนะครับ แล้วภาพรวมทั้งซีซั่นเนี่ย 9 เกมยิงไปแค่ 4 ลูก ปัญหาตอนเนี้ยเราซ้ำหนักจริงๆนะครับ เพราะว่าเกมนี้ต่อให้คุณภาพทีมจะไม่ได้ต่างกัน แต่โมเมนตัมต่างกันมาก เพราะว่าเกมนี้ ไปเยือนซาซูโร่ก็ยังมองว่าเจ้าบ้านมีโอกาสที่ดีกว่าในการคว้า 3 คะแนนนะครับ ส่วนคู่ต่อไปไปดูลาซิโอกับกายารีนะครับ ลาซิโอเป็นทีมใหญ่ก็จริง แต่ปีนี้มาตรฐานตกลงไปเยอะ โดยเฉพาะเรื่องของเกมรุกที่ ทำประตูได้น้อยลงมากๆนะครับ คือปกติเป็นทีมที่เกมรุกดีสร้างโอกาสได้เยอะ แล้วก็ยิงประตูได้ มากมายใช้ได้ แต่ว่าปีนี้เนี่ย แทบจะ ไม่มีเกมไหนที่พวกเขายิงได้ เกิน 2 ประตูเลยนะครับ น้อยมากๆนะครับ เกมล่าสุดที่ลาซิโอยิงได้อย่างต่ำ2ประตูคือเดือน กันยายนนะครับ หลังจากนั้น ก็มีแค่การเจอกับเจนัว ที่เหลือคือ 2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย เดือนกว่าๆที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีเกมไหนที่ยิงได้เยอะเลยนะครับ คือต้องบอกว่ามาตรฐานตกลงไปเยอะมากๆนะครับ เพราะว่าเกมนี้เนี่ย โอเคเจอกายารี่ ผมมองว่าก็ยังดูดีกว่านะ เพราะว่าเรื่องของชื่อชั้นเหนือกว่า แล้วก็ head to head คมกว่าด้วยนะครับ คือต่อให้ จะยิงน้อยอย่างก็ตาม แต่ว่าก็มีจุดเด่นตรงที่ว่าเหนียวแน่นแพ้ยากเกมรับดี ระบบดีแท็กติกดีนะครับ ส่วนกายารี่เนี่ย นอกจากเป็นรองไม่พอนะครับ ยังมีสถิตินอกบ้านไม่ดีด้วยเพราะว่าส่วนใหญ่มักจะไม่ชนะ แล้วก็ ต่างไปต่างแพ้ซะเยอะด้วยนะครับเพราะว่าเกมนี้ผมมองว่าใสๆนะผมยังเชื่อว่าลาซิโอวันนี้อย่างน้อยเอาตัวรอดได้ครับ อย่างน้อย1ประตูได้จะมี น่าจะเก็บ3แต้มได้ไม่ยากนะครับผม ส่วนคู่สุดท้ายไปดูที่ศึกพรีเมียร์ลีกนะครับมี1คู่วันนี้จะเป็นซันเดอร์แลนด์กับเอเวอร์ตันนะครับ ถ้าเกิดเทียบกันจริงๆเอเวอร์ตันดีกว่าแน่นอนครับโดยเรื่องของชื่อชั้น เรื่องของตัวเล่นที่มาตรฐานสูงกว่าฝีเท้าดีกว่า แต่พักหลังเนี่ย เอเวอร์ตันทำแต้มหล่นไปเยอะเหมือนกันนะครับ ก็ปัจจุบันเอเวอร์ตันอยู่ที่ 15 ส่วนซันเดอร์แลนด์อยู่ที่7อ่ะต้องบอกว่าปีนี้ต่างกันเยอะเลยนะครับ คือผลงานช่วงหลังเอเวอร์ตัน แพ้ไปถึง4จาก 6 เกมอ่ะ แล้วก็ชนะแค่เกมเดียวนะครับคือการชนะพาเลซที่เหลือคือ ที่แพ้เนี่ยเป็นการแพ้สเปอร์แพ้แมนซิตี้แพ้วูฟแพ้ลิเวอร์พูลโอเคเข้าใจได้ว่าเป็นการเจอกับทีมใหญ่แต่ว่า ถ้าไปดูซันเดอร์แลนด์ปีนี้ต้องบอกว่า มาดีจริงๆนะคือเป็นทีมเล็ก และเล่นแบบไร้ความกดดันอ่ะคือถ้าแพ้ก็ไม่เสียใจแต่ถ้าเกิดชนะเมื่อไหร่ก็คือมั่นใจขึ้นทันทีเลยเพราะว่าเกมนี้เนี่ย ผมมองว่าซันเดอร์แลนด์เล่นในบ้านก็ไม่ได้กลัวอะไรเอเวอร์ตันอยู่แล้วนะครับเพราะว่าวันนี้ก็สู้ได้ ถึงแม้จะเป็นรองก็ตามแต่เล่นในบ้านผมเชื่อว่าอย่างน้อยวันนี้เนี่ย1แต้มน่าจะเก็บได้ไม่น่าถึงขั้นแพ้สำหรับทัพแมวดำนะครับผม อ่ะและนี่ก็เป็นบทวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลที่ คัดมาฝากกันในวันนี้ สวัสดีครับ